ต้นไม้นั้นมีชีวิต ช่วยกันสักนิด ช่วยกันรักษา หยุดทำลาย หยุดกันตัดป่า มาเถอะมา ช่วยกันสร้างโลกสีเขียว สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รักอยู่ค่ะเด็กๆ แต่วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง ส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า แต่ละส่วนของต้นไม้นั้น เขามีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆ ไปทำความรู้จักส่วนประกอบและประโยชน์สำคัญของต้นไม้ที่อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปดูส่วนประกอบสำคัญของต้นไม้กันก่อนนะครับ หนึ่ง ราก เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนมากจะอยู่ในดิน มีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามชนิดของพืชและตามประเภทของราก น้องๆครับ รากของต้นไม้จะทำหน้าที่ยึดลำต้นของต้นไม้ให้ตั้งอยู่บนพื้นดิน และทำหน้าที่ดูดน้ำ ดูดสารอาหาร ส่งไปยังลำต้นนะครับ สอง ลำต้น เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่สูงต่อจากรากขึ้นมาบนพื้นดิน โดยลำต้นของต้นไม้จะมีอยู่หลายลักษณะ มีทั้งลำต้นขนาดใหญ่ ลำต้นขนาดเล็ก ลำต้นบางชนิดภายนอกจะมีเปลือกไม้แข็งหุ้มไว้ ลำต้นบางชนิดก็มีเปลือกไม้บางๆหุ้มไว้ ซึ่งลำต้นของต้นไม้จะมีลักษณะอย่างไร ก็จะขึ้นอยู่กับประเภท หรือชนิดของต้นไม้นั้นๆนะครับน้องๆครับ ภายในลำต้นของต้นไม้จะมีท่อน้ำและท่ออาหาร ลำต้นจึงทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ อาหารไปสู่กิ่งก้านและใบ และลำต้นยังช่วยชูกิ่งก้านของต้นไม้ให้แผ่ออกไปในอากาศ พ่อคุณแม่ดูด้วยนะครับ สาม กิ่ง เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่งอกหรือแตกแขนงออกมาจากลำต้น มีลักษณะผิวเปลือกภายนอกคล้ายกับลำต้น แต่กิ่งจะมีขนาดเล็กกว่าลำต้น กิ่งมีหน้าที่ชูก้านใบให้ได้รับอากาศและแสงแดดให้ได้มากที่สุดนะครับ น้องๆครับ ถ้าน้องๆสังเกตดูให้ดี น้องๆก็จะเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นมีกิ่งแตกต่างกัน บางต้นมีกิ่งใหญ่แตกเป็นกิ่งเล็กๆ เพิ่มออกไปเป็นพุ่มใหญ่ บางต้นมีกิ่งเล็ก แตกออกเป็นพุ่มเล็ก ซึ่งกิ่งของต้นไม้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนั้น จะขึ้นอยู่กับประเภท หรือชนิดของต้นไม้นั้นๆนะครับ
มาพวกเรามาช่วยกันดูแลความรู้สึกที่ดีเราให้กับต้นไม้ รักต้นไม้ที่ให้โลกเราสวยงามมีดอกไม้งามพืชผลให้เรากิน มาเร็วเรามาช่วยกันดูแลบำรุงด้วยอาหารใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ พรวนดินรดน้ำให้เติบโตแข็งแรงอากาศเปลี่ยนแปลงต้นไม้จะช่วยเรา ลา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  ลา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  ชีวิตเราต้องอยู่กับต้นไม้เพราะเราต้องพึ่งพาต้นไม้เป็นอาหาร ธรรมชาติต่างๆนานาสัตว์ป่านกน้อยเพลินตาทุกๆอย่างอยู่ร่วมกัน มาพวกเราช่างมีความสุขเหลือเกินจะเดินไปไหนก็มีแต่ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์อากาศดีๆชื่นใจพวกเราทุกคนรักต้นไม้ต้องดูแล ลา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  ลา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  ชีวิตเราต้องอยู่กับต้นไม้เพราะเราต้องพึ่งพาต้นไม้เป็นอาหาร ธรรมชาติต่างๆนานาสัตว์ป่านกน้อยเพลินตาทุกๆอย่างอยู่ร่วมกัน มาพวกเราช่างมีความสุขเหลือเกินจะเดินไปไหนก็มีแต่ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์อากาศดีๆชื่นใจพวกเราทุกคนรักต้นไม้ต้องดูแล ลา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  ลา ลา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 
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้นั้นแต่ละส่วนมีชื่อเรียกว่าอะไร และในส่วนประกอบของต้นไม้นั้นมีประโยชน์ใช้ทำอะไรได้บ้าง คุณครูก็หวังว่าเด็กๆ คงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนควรช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ให้คงอยู่กับโลกของเราตลอดไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันต่อไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ